สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมีรถเข้าใหม่ให้ชมนะครับผมเป็น ISUZU D-MAX เครื่อง 3.0 V-Cross 4 ประตู 4 Wheel นะครับ ปี 2014 นะครับ วันนี้เราได้มาสภาพสดๆ สวยๆ เลยนะครับผม นี่ครับ สีดำสวยมากนะครับ สีเดิมนะครับ รถมาถึงเรารีวิวเลยนะครับ ก่อนเราจะไปชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ นี่ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมโลโก้ ISUZU นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็นไฟ daylight นะครับ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้มีซุ้มล้อด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ISUZU เดิมเลยนะครับ คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ นี่ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับผมโลโก้ V-Cross นะครับ เดิมๆ สวยงามมากเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์สวยๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ได้แคลิบอยด้วยนะครับ เราขายสภาพนี้เลยนะครับ เป็น 4x4 สวยงามมาก ด้านในนะครับ นี่ครับ สวยจริงครับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกับเซลล์ได้เลยนะครับ เซลล์มีโปรโมชั่นให้นะครับ เยอะนะครับ เป็นเบาะโทนสีน้ำตาลนะครับ ข้างหลังใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม เบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมเบาะไฟฟ้านะครับ คอนโซลด้านข้างนะครับ ตัวไฟฟ้าหมดนะครับ นี่เลย สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาสภาพนี้เลยครับเลี่ยมๆหน้าจอนะครับแอร์อนาล็อกนะครับ นี่ครับ 4 wheel นี่ครับ Isuzu D-Max ครับ เครื่อง 3.0 V-Cross 4 ประตูสีดำนะครับ 4 wheel ปี 2014 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขาย 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย